ครับสวัสดีครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เราจะมา ทดสอบวิธีการแปลงลูกปืนกันนะครับการทำลูกปืนพัดลมฮาตาริ 16 นิ้วนะครับเริ่มต้นผมจะเอาคลิปนี้เป็นการทำง่ายๆนะครับของ 16 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์หลักๆนะครับ ก็จะมีลูกปืนนะครับ อันนี้10เบ้า16 นิ้วอันนี้ที่ใส่ไว้แล้วนะครับตัวอย่างนะครับ ครับสำหรับ16 นิ้วนะครับ เรามาดู การจัด เตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้เป็นการใส่ลูกปืนแบบไม่ต้องคว้านนะครับเพราะของฮาตาริจะมีเบ้ารุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องคว้านนี่นะครับ รุ่นนี้จะไม่ต้องคว้านนะครับ เพราะ รุ่นนี้เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้เลย เพื่อให้เข้าใจเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้จะแกะให้ดู แล้วก็ เครื่องไม้เครื่องมือ ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปลงอะไรเพิ่มเติม ไม่เชื่อก็จะแคะให้ดูแล้วกันเดี๋ยวใช้ครีมก็ได้ แคะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหลังจาก นี่ตัวนี้ บูทตัวนี้ก็ สึกนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็คว้านออกมานะครับอันนี้เป็นผ้า ซับน้ำมันนะครับ โทษทีครับ เดี๋ยวกำลังปรับตั้งกล้องให้มุมเหมาะๆนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับอันนี้เป็นตัวหน้านะครับ ได้ตัวหนึ่งละตัวหน้า ก็ทำความสะอาดนะครับ แปรงด้วยอะไรไป ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับตัวนี้ก็ลูกปืนที่ใช้ก็ใช้ลูกปืนเบอร์628 Z นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีเสียงดังนิดๆนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ตัวนี้เคย เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ทำให้ดูนะครับเนื่องจากลูกปืนหมดนะครับ ตัวนี้แล้วกัน อันนี้ถ้าเป็นเบ้าอีกแบบนะครับผมก็จะคว้านนะครับตัวนี้คว้านมานะครับ คว้านมาโดยใช้หัวสว่านหัวคว้านนะครับดอกคว้าน มีขายนะครับ กับ สั่งกับคนที่ขายลูกปืนได้นะครับ สำหรับยางนะครับก็จะมีทั้งแบบ ยางขาวแล้วก็ยางแดงนะครับ ตัวนี้ ยางแดงตัวนี้ ผมใส่ลูกปืนผิดหรือเปล่าทำไมเป็น6209ครับอันนี้ยางแดงนะครับยางแดง นี่ครับใส่ด้วยกันได้นะครับยางแดงก็ได้นะครับ อันนี้ยางขา ยางแดง ก็ใส่ได้นะครับใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ยางหลวมนะครับให้เราตัดแผ่นไมล่าหนาๆรองตรงนี้นะครับ รองด้านตัดเป็นวงกลมแล้วก็รองด้านในแล้วก็สวมตัวนี้ลงไป ครับ อันนี้ผมจะ ได้แล้วหนึ่งตัว ก็ง่ายๆครับใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับไม่ต้อง ยุ่งยากถ้าแบบนี้เดี๋ยวตัวเมีย ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยว ทำความสะอาดหน่อยเพิ่งรื้อของออกมานะครับวันนี้ นะตัวนี้จะได้ดูง่ายๆอันนี้ผมถอด เฟืองสายออกใส่ตัวอื่นไปละ แต่ก็เดี๋ยวหาตัวใหม่มาประกอบ แงะออกมาก็เหมือนกันนะครับ แงะออกมาก็ กระเด้งไปไหนละ อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับเก็บไว้ใช้ได้ เอาไว้บดใหม่ บดใหม่ใส่น้ำมัน วางใส่ได้อีกนะครับกรณีที่ เราไปใช้ ดีกว่าผ้าซับน้ำมันอีกนะครับตัวนี้ไม่ค่อยแห้งแต่ ก็จะทำความสะอาด ทีแล้วก็เดี๋ยวผมลูกปืนผมหมดนะครับก็จะเอาตัวจากตัวอื่นมา ก่อนนะครับ ลูกค้าสั่งเยอะอันนี้ ปืนเบอร์628นะครับ628ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมน่าจะมองเห็น ง่ายๆเลยนะครับเทคนิคการใส่ ไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับที่คว้านหลังจากคว้านเสร็จแล้วนะครับ หลายๆท่านประกอบแล้วมัน หมุนไม่ดีมั่งอะไรมั่งนะครับ ตรงนี้ที่ถ้ามีรอยพวกนี้นะครับรอยพวกนี้ไม่ต้องไปเจียออกนะครับ มันจะช่วยยึดยางให้แน่นนะครับรอยบิดรอยเบี้ยวอย่างนี้ นี่นะครับ เวลาลูบมาจะเจอนะครับลูบมา เจอรอยบิดรอยเบี้ยวเราก็ใส่อัดเข้าไปเลย จะช่วยให้แน่นด้วยนะครับ ได้แล้วต่อมาก็ ในการประกอบนะครับเดี๋ยว โอ้ยแขนผมโดนอะไร การประกอบ การประกอบผมก็จะวาง เหตุผลที่วางตรงนี้นะครับก็เพื่อว่าจะได้ หรือจะวางพื้นดี เดี๋ยวหารูก่อน อ๋อรูอยู่ตรงนี้นะครับ เอาตรงนี้แหละ อ๋อรูอยู่ตรงนี้ลืมไป เจาะรูนิดนึง รู ขยับพื้นที่นิดนึง อาจจะมองเห็น เหตุผลที่ผมวางตรงนี้นะครับก็เพื่อว่าจะได้ ใส่แกนใส่อะไรได้ ต่อมาเดี๋ยวผมหาแกนก่อน แกนนี้ใช้ตัวนี้ใหม่ๆหน่อย ตัวนี้ยังไม่ได้ขัดเลย ถ้าลงไม่ได้นะครับก็จะใช้กระดาษทรายขัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ พยายามตั้งกล้องให้นั่นหน่อย ปกติตัวนี้ต้องขัดนิดนึงนะครับแต่ผมพอดีหากระดาษทรายไม่เจอ ก็ใช้น้ำมันทาแล้วกัน นะครับ และอีกตัวที่ลืมไม่ได้นะครับอีกตัวที่ลืมไม่ได้ก็คือ แหวนสปริง นี่นะครับแหวนสปริงช่วย ให้การยืดหยุ่น นะครับช่วยให้ยืดหยุ่น เมื่อเราใช้แหวนสปริงแล้วก็ ต้องใช้ อันนี้รองนะครับอันนี้หลวมไหม อ๋ออันนี้9 มิล ครับเดี๋ยวหาของ8 มิลนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะ แหวนสปริงจะช่วยให้เกิดการยืดหยุ่นนะครับถ้า ไม่มีแหวนสปริงจริงๆก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับเป็นยางนะครับแต่ยางจะไม่ค่อย เด้งเท่าไหร่ ครับ หลังจากนั้นนะครับค่อยๆยัดเข้ามา อันแรกจะดูแน่นๆหน่อยนะครับ เคาะๆนิดนึงนะครับเพราะผมไม่ได้ขัดแกนตรงนี้ ลองดู อันนี้การตั้งก่อน หลังจากนั้น ค่อยๆจะลื่นแล้ว พอดี อันนี้คอยที่พันใหม่นะครับคอยที่พันใหม่ ประกอบให้ดูกันไปเลย เห็น สำหรับคอยนี่ก็ ส่งมาพันได้นะครับถ้าท่านไหนขี้เกียจพันเอง วิธีการใส่นะครับก็ เวลา สายนะครับพยายามให้ออกข้างๆมุมใดมุมหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับจะลงร่องพอดี วิธีการตั้งนะครับเราก็จะตั้งตรงนี้ให้พอดี เดี๋ยวดู ลงแล้วเมื่อกี้รูอยู่ตรงไหน นี่ อันนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับ อันนี้สูงไปนะครับสังเกตง่ายๆอันนี้สูง ก็จะต้องปลดอันนั้นออกนะครับ ต้องปลดแผ่นรองออกนะครับ สูงไป นี่นะครับพอขอบตรงนี้ต้องเสมอกับเหล็กนะครับขอบตรงนี้ เสมอกับเหล็ก ทางแก้ก็ ง่ายนิดเดียวแล้วก็ถอดตัวนี้ออก แล้วก็ใช้ แหวน อันแรกลงไปลอง แหวน สปริง ลงไปนะครับอันนี้นี่นะครับจุดสำคัญอยู่นี้ข้างหลังไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมากแก้ไขเฉพาะข้างหน้านะครับลงไปแค่นี้ เห็นไหมครับความหนาก็จะเท่าเดิมแล้ว เท่ากับตัวนี้แหละ เพราะ ตอนที่ เราลองลูกปืนนะครับมันจะโผล่ขึ้นมานะครับด้านหน้านะครับจะโผล่ จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับต่างจาก ด้านหลังนี่ก็จะใกล้เคียงของเดิมแต่ด้านหน้าจะสูงขึ้นมา ครับ อันนี้ยังสูงอยู่นิดนึงนะครับ ยังสูงอยู่นิดนึง ทางแก้อีกวิธีหนึ่ง อันนี้เราทำให้เห็นกัน เพราะแต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะครับ มันยังสูงอยู่ใช้ไม่ได้ วิธีการแก้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ ใช้ค้อนนะครับ วิธีหนึ่งก็คือลองแกนใหม่นะครับแต่ตัวนี้มีบ่านะครับผมจะไม่ลองแกน นะครับถ้าตัวไม่มีบ่านะครับไม่มีบ่าล็อกแหวนสปริงก็จะลองแกน ตัวนี้รู้แล้ว เมื่อกี้สูงไปนิดนึงนะครับ เราก็ต้องเคาะคืนนะครับเคาะด้านนี้ สังเกตง่ายๆจะมีรอยอยู่ นะครับ ใช้ค้อนไม้นะครับ ก็ถอยมานิดนึงนะครับ แกนตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับอาจจะได้ ขัดใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แหวนสปริง เข้าไปทดลองตั้งจุดสำคัญก็คือจุดการตั้งนี่แหละครับ อันนี้ได้แล้วนะครับทีนี้พอดีแล้วนิดเดียวเอง ครับเรามาลองข้างหลังกัน ข้างหลังจะได้ถอดออกไหม ขับไหม สังเกตง่ายๆนะครับข้างหลัง ส่องดูตัวนี้นะครับผชนแน่นไหม นะครับ อันนี้ใกล้เคียงอยู่ ลงไหม ลงนะครับลงได้ แล้วก็ดู ตัวนี้ก็จะแน่นพอดีนะครับ แล้วตอนนี้ก็อย่าเพิ่งมั่นใจนะครับว่ามันพอดีเราก็ต้องขันน็อตดูก่อน ขันทั้งสี่นะครับ อันนี้เป็นขดลวดใหม่นะครับไม่ต้องห่วงผมทดสอบพอดียังไม่ได้ทดสอบ วันนี้ก็ได้เวลาทดสอบ ใส่ลูกปืนแล้วกระแสจะอยู่ที่เท่าไหร่ ไปให้ตึงมือก่อนนะครับ แล้วก็ ให้มันแน่น แล้วก็ขยับแต่ละข้างให้พอตึงมือ บางท่านก็อัดซะแน่นนะครับ ลื่นดีนะครับ ลื่นดีแล้วเราก็ต้องมาทดสอบกัน เราจะมาทดสอบการหมุนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึง จะมาทดสอบการหมุน นี่ ทดสอบเฉยๆนะครับ เคลียร์พื้นที่สำหรับทดสอบก่อนเผื่อมันระเบิด ตูมตามขึ้นมา อันนี้เป็นคาปานะครับเดี๋ยวใส่สายคาปาแล้วก็จิ้มลองได้เลย ผมทดสอบแบบง่ายๆนะครับสวิตช์ก็ยังไม่ได้ใส่เลยครับแผงนี้ ไม่มีเวลาทำ จากนั้นก็จะทดสอบกันนะครับอันนี้สายเดิมๆนะครับ อันดับแรกเราก็จะมาดูกัน สังเกตที่แกนนะครับหมุนถูกทางไหม เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เบอร์ 3เลย จะชัวร์ เงียบ อ๋อหมุนครับ ถูกทางนะครับกระแสอยู่ที่ 1.7 นะครับเบอร์ 3โอเค มาดูเบอร์ 1นะครับกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สำหรับท่านที่ทดสอบทำเองนะครับก็ ทด ให้มีเทียบพันนะครับแล้วก็นั่นจะทำแบบผมนะครับ กระแสอยู่ที่ 1.2 นะครับ เราดูเบอร์ 2ครับกระแสเท่าไหร่ครับ หมุนไม่มีเสียงมากนะครับ สังเกตนะครับ กระแสก็จะอยู่ที่ 1.5 นะครับ 0.15 ไม่ใช่ 1.5 0.17 0.15 0.12 นะครับครับสำหรับตัวนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ ครับ ถ้าอย่างนี้นะครับถ้าเราทำขายอย่างนี้ชุดนี้ทั้งลูกปืนทั้งตัวนี้ก็จะ ขายได้อยู่ที่ ทั้งพันใหม่นะครับก็น่าจะอยู่ที่ชุดละ300พอได้นะครับนี่ตัวนี้ นะครับอันนี้ผมทดสอบ ให้ดูนะครับครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับลูกปืนนะครับถ้า ผมก็สั่งจากเพื่อนในกลุ่มนะครับสั่งอันนี้เป็นของ บุรพาครับ เป็นลูกปืนบุรพา ที่สั่งมานะครับ เขาจะมี อันนั้นของเขาติดอยู่ชื่อเขาติดอยู่ที่ลูกปืน นะครับก็ถ้าตอนไหนหาเฟซไม่เจอก็ค้นหาดูครับในเฟซน่าจะมีเยอะ และหลายเจ้านะครับก็มีนะครับไม่ได้เจ้าเดียว นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพอเป็นแนวทางในการ แปลงลูกปืนนะครับ ของฮาตาริถ้าท่านไหนสงสัยก็สอบถามมาได้ครับ 0619690662 ครับ สวัสดีครับ